สวัสดีครับผมบอลจากร้านเบนซ์การยางปราณบุรีนะครับวันนี้จะพามาดูยางอีกหนึ่งแบรนด์นะครับเป็นยาง Kumho นะครับ Ecsta Sport S นะครับ
สำหรับยาง Kumho รุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศเขตร้อน ซึ่งเหมาะสำหรับประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือรถ อี วี นะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับรถพวกนี้จริงๆนะครับสำหรับยางชุดนี้นะครับกำลังจะถูกติดตั้งในรถลูกค้านะครับ
ขนาดยางด้านหน้านะครับจะเป็น สอง สี่ ห้า สาม ห้า ยี่สิบ นะครับด้านหลังจะเป็น สอง เจ็ด ห้า สามสิบ ยี่สิบ นะครับ
มาดูทางด้านการประกอบยางนะครับ หรือถอดใส่นะครับ ทางร้านจะเน้นย้ำนะครับ เรื่องรายละเอียดล้อลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะรถถูกรถแพง เราจะคงรักษามาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆ ไม่ว่าจะล้อลูกค้าหรือรถลูกค้านะครับ
ทางด้านลมยางจะเป็นตู้ลมไนโตรเจนนะครับซึ่งมีค่าลมปอนด์ได้มาตรฐานและแม่นยำเหมาะสำหรับรถยนต์ที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับหรือวัดค่าลมยาง
เพื่อให้ค่าลมยางเท่ากันทั้งสี่ล้อสำหรับถ่วงล้อยังคงมาตรฐานเดิม ล้อสีดำตะกั่วที่ถ่วงก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับใส่ล้อทางร้านก็ระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับด้อมๆมองๆก็ใส่ได้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขับรถออกนะครับ ก็จะเป็นการปอนนะครับ ค่าปอนแล้วก็ตั้งไว้ที่ค่าปอนมาตรฐานนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตั้งศูนย์แล้วส่งลูกค้ากลับบ้านได้เลยขอบพระคุณครับ